ซานโชเผยกำหนดการย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ สื่อระบุซานโชแนวรุกตัวฉกาจดอร์ทมุนด์ได้วางแผนสำหรับการย้ายทีมไว้ล่วงหน้าแล้วเรียบร้อย ซึ่งกำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมีความเป็นไปได้ว่าจุดหมายถัดไปอาจเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โก ดอท คอม สื่อกีฬาชื่อดัง ตีข่าวรายงานว่าเจดอนซานโชปีกเนื้อหอมชาวอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมชั้นนำของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้มีการเปิดเผยกำหนดการค้าแข้งของตัวเองที่ถิ่นซิกแนลอิดูนาพาร์คแล้วเรียบร้อย โดยจะขออยู่กับทีมถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เท่านั้น และจะขอย้ายไปหาประสบการณ์กับทีมยักษ์ใหญ่รายอื่นๆต่อไป เป็นที่ทราบกันดีว่าซานโชนั้นได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ต่างๆมานานแล้ว โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พยายามดึงตัวมาร่วมทัพสุดๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าซานโชได้วางกำหนดการสำหรับการย้ายทีมของตัวเองเอาไว้แล้ว โดยจะขอย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าในช่วงหลังจบซีซั่นนี้ ทั้งนี้เป็นที่คาดกันว่าค่าตัวของซานโชนั้นไม่น่าจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร โดยนอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แอบสนใจแข้งรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน พยายามทุกทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลียนแบบเชลซี หวังปิดดิวซานโชล่วงหน้าตั้งแต่มกราคม มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีก เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อเจดอนซานโชปีกตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ เว็บไซต์ ไนน์ตี้มิน ระบุว่าทีมงานของทีมปีศาจแดงอาจจะดำเนินการกับดิวกับซานโชโดยเลียนแบบเคสของเชลซีที่มีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับคริสเตียนพูลิซิชในเดือนมกราคมก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมหลังจบซีซั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวกองหน้าทีมชาติอังกฤษมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่พวกเขาไม่สามารถสู้ราคาค่าตัวที่ทางดอร์ทมุนด์ตั้งไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรได้ ทำให้นักเตะยังคงค้าแข้งในบุนเดสลีกาต่อไป ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดหันไปคว้าตัวฟาคุนโดเปเยสตีปีกขวาจากสโมสรในอุรุกวัยมาร่วมทีม รวมทั้งเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับอามัดตราโอเร่ปีกดาวรุ่งอีกคนของอาตาลันตา โดยนักเตะจะเปิดตัวกับทีมในเดือนมกราคมนี้ จัดให้หน่อย เบอร์บาตอฟอยากเห็นคาวานี่เป็นตัวจริงเกมชาเวสต์บอม ดิมิทาเบอร์บาตอฟตำนานแข้งชาวบัลแกเรีย ยอมรับว่าผมอยากเห็นอีดิสันคาวานี่ยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวร โดยมีอองโตนี่มาร์คซิยาลและมาคัสแรดฟอร์ดคอยประสานงานอยู่ด้านข้าง พี่เบิร์บกล่าวกับเบดแฟร์ หลายคนอาจไม่ได้สังเกต แต่ชายผู้มากประสบการณ์คนนี้แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณอันเฉียบคมได้ตลอดเวลาที่ถูกลงสนาม ด้วยวัย สามสิบสาม ปี เขาจะช่วยเหลือเหล่าแข้งวัยรุ่นคนอื่นๆได้มาก แถมตัวเองก็ยังมีความอันตรายสูงอยู่เหมือนเดิมด้วย ฉะนั้นสโมสรนี่แหละคือฝ่ายได้รับประโยชน์สูงสุด เกมคืนนี้ที่แมนยูได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บอม คือโอกาสที่เหมาะสมสุดๆสำหรับคาวานี่ และผมหวังว่าโซชาจะส่งเขาลงเล่นเป็นหน้าเป้าตั้งแต่นาทีแรกเลย สองไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยูที่คาดว่าจะลงสนามในเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บอมวิชอัลเบียน ในเกมลีกค่ำคืนนี้เวลาตีสามตามเวลาประเทศไทย วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีโปรแกรมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเดอะแบ็กกี้ส์เวสต์บอมวิชอัลเบียนในเกมลีกค่ำคืนนี้ตีสามตามเวลาประเทศไทย หลังเพิ่งผ่านช่วงพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติไปหมาดๆ เป็นที่เข้าใจกันว่านัดที่ผ่านมาทีมของโอเลกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์บุกไปเอาชนะท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ปัจจุบันมี สิบ คะแนนจากการลงสนาม เจ็ด นัด รั้งอันดับ สิบสี่ ของตาราง ส่วนทีมเยือนสลาเวนบิลิชกุนซือชาวโครเอเชียที่เก้าอี้กำลังร้อนฉ่า หลังไร้ชัยตลอด แปด นัดที่ผ่านมา โดยมีแค่ สาม คะแนนเท่านั้น อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง ก่อนเกมนี้โอเลกุน่าโซชา ต้องเจอปัญหานักเตะที่ไม่สมบูรณ์หลายคน มาคัส แรดฟอร์ด อองโตนี่ มาร์คซิยาล แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และเมสัน กรีนวูด แต่คาดว่าทั้งหมดนี้จะพร้อมลงสนามในเกมนี้ โดยแผนการเล่น สี่ สี่ สอง แบบไดมอนด์ สำหรับผู้รักษาประตู ดาบิด เดเคอา ผู้รักษาประตูชาวสเปนจะได้ลงทำหน้าที่ต่อหลังผลงานกระเตื้องขึ้น เนื่องจากมีดีนเฮนเดอร์สันมาคอยกดดัน ขณะที่แผงหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ยืนพื้นที่ โดยที่อักเซล ตวนเซเบ้อาจจะได้รับโอกาสลงเล่นแทนวิกตอร์ ลินเดเลิฟ แบ็คขวา อารอน วันบิสซาก้า ครองสัมปทานเหนียวแน่น แบ็คซ้ายจะเป็นอเล็กซ์ เตเลส ที่ได้รับการคอนเฟิร์มว่าไร้เชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว ขยับมาที่แผงกองกลาง สกอตต์แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดจะได้ลงสนามต่อไป เนื่องจากทั้งคู่ลงเล่นร่วมกันแล้วมีผลงานที่ดี โดยที่ปอป็อกบาน่าจะได้กลับคืนสู่ทีมชุดตัวจริงในตำแหน่งกองกลางฝั่งซ้ายอีกครั้ง หลังมีผลงานที่น่าประทับใจในระหว่างการรับใช้ชาติ ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์จะคอยบัญชาเกมรุก โดยที่มีอองโตนี่ มาร์ซิยาลและมาคัส แรดฟอร์ดยืนกองหน้าคู่กัน ยังสนใจหรือไม่ เผย ซูเล่มีความฝันย้ายเล่นให้แมนยู คริสเตียนฟอก บรรณาธิการของบิล สื่อชื่อดังของเยอรมนี ระบุนิคลาส ซูเล่ ปราการหลังของบาเยิร์น มีความฝันที่จะได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยที่ปีศาจแดงเคยตกเป็นข่าวกับเขาเมื่อปีก่อน นิคลาส ซูเล่ กองหลังบาเยิร์นมิวนิก สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน มีความฝันที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามการเปิดเผยของคริสเตียนฟอก บรรณาธิการของบิล สื่อชื่อดังของเมืองเบียร์ ซูเล่เคยมีข่าวกับแมนยูเมื่อช่วงปี สองพันสิบเก้า โดยว่ากันว่าปีศาจแดงถึงขั้นติดต่อไปหาบาเยิร์นเพื่อคุยความเป็นไปได้ที่จะขอซื้อดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้น และซูเล่ก็ยังอยู่กับเสือใต้มาจนถึงปัจจุบัน โดยซีซั่นนี้เขาก็ได้ลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว เก้า นัดในทุกรายการ มันเป็นเรื่องจริง นิคลาส ซูเล่มีความฝันที่จะได้เล่นให้กับแมนยูสักวันหนึ่ง ฟ็อกกล่าวผ่านทวิตเตอร์ เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต โดยนักเตะชาวเยอรมนียังเหลือสัญญากับบาเยิร์นจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เฮียม ป็อกบาวางแผนยื้อสัญญาเพื่อย้ายหนีผีแบบไร้ค่าตัว สื่อระบุปอป็อกบาคิดแล้วอย่างถี่ถ้วนถึงอนาคตของตัวเองที่ดีที่สุด โดยมองว่าหนทางเดียวที่จะได้ย้ายไปอยู่ในทีมที่ตัวเองต้องการ คือจะต้องอยู่กับปีศาจแดงให้ครบสัญญา เพื่อกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์สามารถย้ายได้อิสระ The Athletic สื่อกีฬาชื่อดัง ตีข่าวรายงานว่าปอป็อกบากองกลางเจ้าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้วางแผนสำหรับอนาคตของตัวเองไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยตั้งเป้าจะขออยู่ต่อกับปีศาจแดงไปจนครบสัญญา และจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมฟรีๆ เพื่อที่จะได้สามารถเลือกทีมถัดไปของตัวเองได้อย่างอิสระ ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสต้องเผชิญกับปัญหาอย่างหนักที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยต้องตกเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งในช่วงหลังๆ และตกเป็นข่าวย้ายทีมอยู่เรื่อยๆ แต่ปัญหาก็คือค่าตัวที่แพงหูฉีก ซึ่งเมื่อประกอบกับฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำลง นั่นก็ทำให้ทีมอย่างเรอัลมาดริดหรือยูเวนตุสไม่แน่ใจเท่าไหร่นักเรื่องการทุ่มทุนคว้าตัวไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีรายงานว่าน้องป๊อกได้วางแผนที่จะอยู่กับผีแดงต่อแบบยาวๆ จนจบสัญญา เพื่อที่จะแปรสถานะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์และดึงดูดให้ทีมยักษ์ใหญ่ต่างๆ เข้ามารุมจีบอีกครั้ง ซึ่งคงเป็นสิ่งที่แมนยูไม่ยอมง่ายๆ เนื่องจากทีมเคยต้องเสียดาวเตะรายนี้แบบฟรีๆมาแล้ว ในช่วงที่เป็นดาวรุ่งของทีมยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ผีแดงแถลงโดนเจาะระบบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับเจอแฮกเกอร์แอบเจาะระบบล้วงข้อมูล แต่รับมือได้ทันท่วงทีไม่ได้รับความเสียหาย ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าสโมสรตกเป็นเป้าหมายของแฮกเกอร์หรือนักเจาะระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ของอาชญากร ที่พยายามลอบเข้ามาในฐานข้อมูลสโมสร แต่มั่นใจว่าจะไม่มีข้อมูลหลุดรอดออกไปได้ แถลงการระบุว่าแมนยูยืนยันว่าสโมสรมีประสบการณ์กับการถูกโจมตีระบบข้อมูล และดำเนินการทันทีเพื่อรับมือกับการบุกรุก เรากำลังทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อสืบสวนและลดความเสียหาย ระบบของเราป้องกันได้ทันที และปิดระบบเพื่อปกป้องข้อมูล ช่องทางสื่อของสโมสร รวมถึงเว็บไซต์และแอปพลิเคชันไม่ได้รับผลกระทบ
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ